สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ถ้าใครทราบลัคนาสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม 2566 นะคะอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์และท่านผู้ชมทุกท่านไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรือต่างประเทศนะคะที่กรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ติดตามอาจารย์ขอกำลังใจนะคะช่วยกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะค่ะเราก็มาเริ่มต้นการอ่าน ดวงดาวที่ จะมีผลยังไง กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บ้างในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ในวันที่1นะคะดาวที่จะมี ย้ายทำการย้ายก็คือดาวพระเสาร์นะคะซึ่งได้ย้ายมาที่ราศีกุมที่เวลา 7:39 น.นะคะเข้ามาที่ ราศีกุมในภพเรือนคำว่า ปัตตนินะคะปัตตนิก็จะเล็งกับลัคนา เท่ากับพระเสาร์เล็งลักนะคะ คือตามท่องโหนโบราณที่เรียนกันมาก็บอกว่า เสาเล็งนี่เป็นพินทุบาทอะไรก็ว่าไปนะคะแต่อย่าเพิ่งไปคิดในมองเสียเสมอไปนะคะนั่นมันเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่า ตำราแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป๊ะๆเหมือนในตำราทุกอย่างนะคะมันมีการ ดิ้นได้มีการดวงดาวอ่ะมันไม่ได้พูดแต่ดาวเสาร์ ดวงเดียวเขาเล็งเขาอาจจะให้ผลดีก็ได้อะไรประมาณนี้มองในมุมดีเขาด้วย นะคะมองในมุมมีปัญหามันก็มีบ้างและปัญหานี้มันผ่านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย นะคะมีดาวตั้งรับนี่คือตัว ดาวประจำตัวท่านเลยก็คือตนุรักษ์ท่านอ่ะดาวตนุรักษ์ท่านคือพระอาทิตย์ พระอาทิตย์มาอยู่ราศีกุมเนี่ยได้มาตรฐานเนี่ยเป็นประนะประแปลว่าอ่อนแอแปลว่ามีปัญหาแน่นอนแหละมีปัญหาก่อน นะคะแต่เขาก็ยังมีดาวดวงหนึ่งตั้งรับอยู่ด้วยเหมือนกันก็คือพระพุธ ที่ได้ตำแหน่งเทวีโชคไง เพราะฉะนั้นพระพุธก็จะดึงให้พระอาทิตย์เนี่ย มีกำลังขึ้นนะ มีกำลังขึ้นเพราะฉะนั้นความหมายเป็นประเนี่ยประเด็นหนึ่งในความหมายเนี่ยมันก็คือชาวราศีสิงห์เนี่ยปกติเนี่ยท่านน่ะเป็นคนหยิ่งยโสนะ เป็นคนหยิ่งยโสมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองอ่ะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าภาคภูมิใจในตัวเองทำอะไรท่านคิดว่าท่านเป็นหนึ่งตลอด ท่านจะ เชื่อมั่นและเชื่อความคิดของท่านมากแต่บางครั้งการที่เชื่อมั่น เกินไปเนี่ยมันก็จะเป็นจุดอ่อนได้ในบางเรื่องแต่นะคะพอดาวประจำตัวท่านเป็นประ อยู่เรือนราศีกุมเนี่ยมันจะทำให้ท่านดูแล้ว ปรับเข้ากับสถานการณ์ได้ เพื่ออะไรอ่ะ ดาวพระพุธเนี่ยเป็นเทวีโชคมาจากกระดุมพระลาภะเงินและผลประโยชน์ไงคะ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ย นะอาจารย์มองว่า รู้จักปรับเปลี่ยนตัวเองรู้จักซอฟรู้จักอ่อนลงบ้างอย่าแข็งจนเกินไปเนี่ย มันกับส่งผลดีกับท่านด้วยซ้ำนะคะยิ่งพระ เสาร์เนี่ยย้ายมาที่กุมเนี่ยเขาเป็นบ้านหลังที่สองของพระเสาร์เป็นเกษตร บ้านหลังที่สองเป็นเกษตรร่วมกับพระราหูซึ่งเขาเป็นเพื่อนกัน เขาก็ย่อมมีพลังพระราหูก็ถูกกระตุ้นด้วยพระมฤตยูกุมกันอยู่พระราหูก็ยังส่งผลพลังงานมาช่วยเหลือพระเสาร์อีกเห็นไหมคะเป็นคู่มิตรอ่ะช่วยเหลือทำให้พระเสาร์มีกำลังมากขึ้นเป็นคู่สมพลกับพระพุธเป็นคู่ ธาตุไฟกับพระอาทิตย์ในเรือนคำว่าปัตตนิเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าอาริพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนอาริก็มีความหมายได้หลายอย่างมีปัญหาก็ได้อุปสรรคปัญหาก็ได้ อาริ แปลว่าสิ่งที่ท่าน จะคิดจะสร้างจะทำก็ได้ นะฮะเมื่อมาอยู่ปัตตานีก็คือสิ่งที่ท่านจะทำได้ ขอความร่วมมือกับคนรักของท่านก็ได้ คนรักของท่านมาอยู่เรือนไหนสุภะคนรักของท่านไม่ว่าจะอยู่ไกลขนาดไหนคนละจังหวัดคนละประเทศเขาก็ยังส่งเสริมท่านช่วยเหลือท่านไม่ว่าจะช่วยเป็นตัวเงินช่วยในแง่ของคำแนะนำโน่นนี่นั่น ก็ได้ทั้งหมดเงินคืออะไรก็พระพุธเป็นเทวีโชคดาวการเงินเนี่ยเขาช่วยเป็นตัวเงินก็ได้ ช่วยเป็นคำแนะนำนะพระพุธคือเอกสารคือคำพูดคือคำแนะนำเขาก็ยังช่วยท่านอยู่ในเมื่อชาวราศีสิงห์เจอปัญหามีผู้ช่วยค่ะ คือคนรัก และไม่ใช่แค่เป็นคนรักแปลเพื่อนแปลคนในสังคมก็ได้คำว่า ปัตตานีอ่ะ ลูกค้าท่านก็ได้เห็นไหมยังให้ความร่วมมือให้ความเขาเรียกศรัทธาในงานของท่าน ในธุรกิจของท่าน ท่านยังมีคนเข้ามา ให้ความสนใจจับจ่ายซื้อขายกับท่าน ดีลกับท่าน นะฮะ พระเกศเล็งกับ พระราหูพระราหูส่งผลเห็นไหมฮะมันมีการเคลื่อนไหวอยู่แล้ว ส่วนพระศุกร์เนี่ยนะคะต่อให้เขาจะอยู่เรือนมรณะ นะคะก็แปลว่าการคอยสังเกตการอยู่ก็ได้ พระศุกร์อ่ะเขาก็มีพระอังคารเป็นราชาโชคอยู่ตรงนี้ พระอังคารมาจากเรือนสุภะเห็นไหม สุภกรรมะในเรื่องธุรกิจกิจการก็ย่อมมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ นะคะพระอังคารยังได้ตำแหน่ง นะในภพกรรมะของ ชาว ราศีที่เป็นรูปสัตว์เนาะ สิงโต ปัสสาวะเกณฑ์เนี่ยได้องค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์และยังได้ความหมายคำว่าอุดมเกณฑ์ด้วยนะอังคารอยู่ตรงเนี้ยได้ทั้งองค์เกณฑ์ปัสสาวะแล้วก็ได้อุดมเกณฑ์อุดมคือความสมบูรณ์พูนสุขอะนะคะ คือดี ราชาโชคอีกต่างหาก ย่อมส่งผลทำให้มีโอกาสดีๆในเรื่องรายได้และผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆอยู่กับราศีสิงห์และชาวราศีสิงห์ยังรู้จักการอ่อนข้อให้คนอื่นได้ด้วยไม่ได้หยิ่งจน แข็งจนแบบคนอื่นแบบ เฮ้ยไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าติดต่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ท่านจะรู้จักการปรับเปลี่ยนรู้จักวิธีการ ที่จะทำยังไงท่านจะได้ผลประโยชน์ นี่คือมองมุมดีนะในเมื่อท่านมาเป็นประแต่ไม่ได้เสียค่ะ โอเควันที่8ค่ะ ดาวพระมฤตยูจะย้ายจากเมษเนี่ยมาอยู่ที่ราศีพฤษภมาเจอพระอังคาร นะคะซึ่งพระมฤตยูเนี่ยเขาก็จะอยู่ราศีละ7ปีส่วนพระเสาร์ย้ายตรงนี้อยู่2ปีครึ่งนะคะอยู่ที่กุมเนี่ย เมื่อครบ2ปีครึ่งถึงจะย้ายไปที่ราศีมีนนั่นเองนะคะ ส่วนพระมฤตยูอยู่ตรงนี้7ปีอยู่ที่พฤษภ ในภพเรือนคำว่ากรรมะ เพราะฉะนั้นกรรมะเนี่ยก็ต้องเป็นงานที่ มีการ เปลี่ยนแปลงรูปแบบ อาจจะบริษัทท่านมีการ ปรับปรุงนโยบายของบริษัทมี การสอนพนักงานในองค์กรให้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆก็ได้ในความหมายของพระมฤตยูเนี่ยคือ เทคโนโลยีใหม่ๆค่ะ อย่ามองเขาเป็นแค่ดาว ภัยอาเพศนะมันก็ไม่ได้เสมอไปนะเอาความหมายเด่นของเขามาใช้ก็ได้ค่ะเพราะเขาจับกลุ่มอยู่กับพระอังคารที่เป็นราชาโชคเป็นอุดมเกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ให้ท่านอยู่นั่นนะ มองไปเห็นมุมดีได้เลยค่ะชาวราศีสิงห์ที่พระมฤตยูมาตรงนี้ อะไรที่เป็นประเด็นปัญหา ดาวเจ้าเรือนของเขาเนี่ย คือดาวพระศุกร์เนี่ยจากคำว่าสหชะ สหชะ กรรมะ พอมาอยู่มรณะมาเจอพระหัสก็แปลว่าปัญหาอุปสรรคมันก็จบก็คลี่คลายได้ ส่งผลแบบนั้นนะคะ บางท่านก็แค่เปลี่ยนรูปแบบการทำงานเปลี่ยนหน้าที่การงานก็มีก็แล้วแต่พื้นฐานดวงในของท่านด้วย ดาวตั้งรับที่อยู่ข้างในตอนที่ท่านเกิดนะเป็นอย่างไรด้วยนั่นก็มีผลแบบนั้นนะคะ ส่วนเรื่องของ ความรักเนี่ยคนรักท่านหมู่ดีมากเลยอาจารย์มองเนาะ ความรักดีค่ะเขายังส่งเสริมท่านอยู่ตลอดเลย ดาวเจ้าเรือนเป็นราชาโชค โอเคนะคะ มาดูวันที่11ดาวพระพุธเนี่ย จะย้ายไปที่ราศีมีนค่ะ พระพุธเนี่ยมาเจอกับพระศุกร์พระศุกร์เป็น มหาอุด พระพฤหัสเป็นเกษตรแต่พระพุธย้ายมาตรงนี้จะได้มาตรฐานเป็นนิจเป็นประ พอเป็นนิจเป็นปะเนี่ยนิจปะมาเจอพบคำว่ามรณะเนี่ยมันคือโอเคนะหักล้างกันไปเลยในทางโหรนะคะแล้วก็ ไม่ได้เสีย หายจนอะไรรับไม่ได้นะคะหนึ่งแหละมันหักล้างกันสองมันได้ดาวที่ช่วยกันอยู่ก็คือมันดึงกันเนาะระหว่างดาวพระศุกร์ที่เป็น คู่ธาตุน้ำคู่ทรัพย์คู่โชคคู่มหาเฮงคู่สติปัญญาคู่วิชาการ มันก็จะช่วยทำให้ทุกอย่างอ่ะมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นมองในมุมไหน การเงินมรณะแปลว่าท่านเอาเงินไป จ่ายซื้ออะไรสักอย่างไหมคำว่ามรณะลาภมรณะกระดุมพระมรณะ ท่านอาจจะไปซื้อ ประกันเก็บไว้ ซื้อกองทุนซื้อที่ดิน หวังเก็งกำไรก็ได้เห็นไหมฮะมันแปลได้หลายอย่างอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการนำเงินเนี่ยไป ออกไปใช้อะไรสักอย่างเกิดขึ้นในเมื่อดาว การเงินท่านเข้าเรือนมรณะ ท่านจะต้องมีการใช้จ่ายแบบนั้นนะฮะ อาจจะไปช่วยเหลือญาติพี่น้องก็ได้นะ นะอาจจะไปช่วยเหลือญาติพี่น้องทำไมอาจารย์พูดอย่างนั้น พระอังคารเป็นเจ้าเรือนพันธุด้วย อยู่เรือนของพระศุกร์เห็นไหมช่วยเหลือญาติพี่น้องหรือเอาเงินไปซื้อทรัพย์สินของญาติพี่น้องเพื่อช่วยเหลือญาติพี่น้องหรือไปซื้อทรัพย์สินเก็บไว้เองซื้อที่ดินเก็งกำไรก็ว่าไปนั่นน่ะ บางท่านยิ่งทำธุรกิจซื้อมาขายไปของอสังหาริมทรัพย์หรือของรถก็ได้เกี่ยวข้องกับ รถเนี่ยเซลล์ขายรถเนี่ยหรือขายที่ดินถือว่าปังค่ะพันธุนะคะ พระอังคารเจ้าเรือนพันธุกรรมธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวที่ดินหรือเกี่ยวกับ โลจิสติกการเดินทางการขนส่งเนี่ยถือว่าปังค่ะ นำเงิน เข้ามาเป็นกอบเป็นกำของท่านได้ท่านเอาเงินไปลงทุน คำว่ามรณะหรือเอาไปเก็บไว้ในรูปแบบกองทุนก็ได้ แปลความหมายได้หลายรูปแบบเลยค่ะ พอวันที่ 12 นะคะดาวพระอังคารจะย้ายย้ายมานี่ก็ดีกับท่านอีกนั่นแหละค่ะเพราะย้ายมาที่ภพราภะนั่นเองลาภะโชคลาภลาภลอยงานเสริมงานพิเศษเข้ามาเยอะเลยค่ะ พระอังคารนะคะจากเรือนคำว่าสุภาลาภะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ได้รับการสนับสนุน ปัตตนิสุภะคนทางไกลคนรักอยู่ต่างประเทศไหม ผู้ใหญ่สนับสนุนแปลได้หลายเรื่องหลายราวเลยค่ะ การถูกโปรโมทไหมคะ การถูกผลักดันปัตตนิสุภะ ลาภะเป็นผลดีกับท่านมากมาย อยู่ในเรือนของ พระพุธนะคะเป็นคู่ของการแอคทีฟการเคลื่อนไหวที่ดีค่ะ พอวันที่15ค่ะ ดาวย้าย2ดวงคือ พระอาทิตย์กับพระศุกร์พระศุกร์ย้ายมาที่เมษ พระอาทิตย์ย้ายไปที่มีน นะคะ พระศุกร์ย้ายมาที่ราศีเมษในภพเรือนคำว่าสุภะ เข้ามาตรงนี้เขาเป็นปะก็จริงนะคะแต่เขาก็ยังมีมาตรฐานเป็น อุจจพิมุข เพราะฉะนั้นพลังงานของคำว่าอุดนะความยิ่งใหญ่ความสูงส่งอะยัง ส่งแสงพลังที่ดีกับ ดาวพระศุกร์อยู่ แล้วไปเจอกับพระราหูก็กระตุ้นการทำงานการเคลื่อนไหวของดวงดาวมากขึ้นในแง่ของการร่วมมือการช่วยเหลือ นะคะของคนรอบข้างคนในสังคมอย่างเงี้ยปัตตานีนะ เกิดขึ้น นะคะสหชะ ก็มีสิ่งดีๆเข้ามาแบบนั้นเกิดขึ้นนะในเรื่องของงานในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของรายได้ อุจจพิมุขให้คุณกับท่านอยู่แล้วก็ยังโยกกับ พระอังคาร พระศุกร์มาเรือนอังคาร นะคะทำมุมโยกกันอยู่ก็ให้ผลดี เป็นสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้น กับชาวราศีสิงห์ค่ะ ส่วนพระอาทิตย์เนี่ยที่ย้ายไปมีนตัวท่านไปมีน ที่เรือนมรณะแปลว่าท่านอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกล ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดหรือ ไปเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมมากขึ้น ไปศึกษาหาความรู้อะไรที่ท่าน ไม่เคยเรียนรู้มาก่อนก็ได้ ไปเทคคอร์สอะไรไหมอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลง และตัวท่านจะ คำว่ามรณะค่ะ ตัวท่านจะมี ความเป็นเขาเรียกว่าความนิ่งอะ มากขึ้นด้วยนะความมีสตินี่ เป็นคนที่นิ่งมากในช่วงที่อยู่เรือนมรณะ นะคะและพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งอุจจวิราชนะคะเพราะเดี๋ยวย้ายมาเมษก็ได้ตำแหน่งอุจใช่ไหมพอท่านมาอยู่ตรงนี้ท่านก็ได้ตำแหน่งอุจจวิราชอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปมองมุมเสียว่าคำว่ามรณะจะเสียหายนะคะ มันแค่ท่าน มีความคิดความอ่านเป็นตัวของตัวเองและเป็นคนที่ นิ่งๆเป็นคนที่แบบ เย็นมากขึ้นน่ะจากพระอาทิตย์เป็นดาวพลังงานของความร้อน มาอยู่ธาตุน้ำนะคะไฟตกน้ำก็แปลว่าไฟเย็น <laughs> ไฟเย็นไฟเย็นเป็นไฟไม่เสียหายนะคะเพราะเป็น อุจจาวิราชเป็นไฟที่รอที่จะ ส่งแสงพลังมากขึ้น เป็นจังหวะของการรู้จักการยับยั้งมากกว่าอาจารย์มองการยับยั้งการชะลอเพื่อรับสิ่งที่มันดีกว่า สมมุติว่าขั้นตอนที่1ท่านจะได้ 60% ผลประโยชน์แต่พอขั้นตอนที่2ที่3ท่านอาจจะได้ 80-100% ท่านก็ไปรอขั้นตอนที่3นั่นไงความหมายอาจารย์อย่าแปลอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นมันแค่การรอเพื่อรับผลประโยชน์ที่มันใหญ่ขึ้นเห็นไหม ดาว ผลประโยชน์กลุ่มท่านอยู่เนี่ย นะคะดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยเหลือท่านอยู่เนี่ย ย่อมมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นพฤหัสมาจากบุตตะเห็นไหมถึงบอกว่าเป็นการรอผลประโยชน์ รอค่ะ และจะได้เยอะๆด้วยนะคะเพราะ เดี๋ยวท่านก็เข้าราศีเมษ นะคะ ในกลางเดือนของเดือนถัดไป นะคะ โอเคมาดู ดาวย้ายวันที่23ดาวพระเกตเดินย้อนมาเนี่ยมาเรือนการเงินท่านเลย มะเร็งอ่ะมะเร็งตอนนี้กระตุ้นละกระตุ้นนะถึงแม้ว่าจะคำว่ามรณะนะแต่พอพระเกต มากระตุ้นก็ทำให้ มันเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นอีกมันดีขึ้นอีกนะ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาได้ถึงแม้ว่าจะอยู่ตรงนี้ท่านตั้งรับที่ดีค่ะ ในสิ่งที่จะเข้ามาในเรื่องผลประโยชน์รายได้จากทางไกลก็ได้ ต่างประเทศก็ได้อย่างเงี้ย ที่จะส่งผลกระดุมพระพระเกศเข้าเรือนการเงินน่ะ กระดุมพระ ลาภะเห็นไหมฮะ ก็จะส่งผลดีๆแบบนี้เกิดขึ้นในเรื่องของรายได้และผลประโยชน์อยู่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะแล้ววันที่30ค่ะ วันที่30ดาวพระพุธย้ายค่ะซึ่งอยู่ตรงนี้ที่จริงพระพุธเป็นประเป็นนิดนะแต่ไม่ได้เสียนะการเงินที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้ไม่เสียเพราะว่านี่ไงมีพระอาทิตย์ช่วยมีพระฤหัสช่วยนะคะ แต่ทีนี้พอเขามาอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้เขาย้ายวันที่30เขามาเจอกับ พระศุกร์ การเงินท่านยิ่งนี่แหละค่ะรอรับผลประโยชน์เลยเนี่ยเห็นไหมฮะ ลาพระกระดุมพระ มาอยู่เรือนสุภะ ได้ก้อนใหญ่ๆล่ะค่ะคู่ธาตุน้ำนะ เดินเรื่องเอกสารต่างๆได้รับความสำเร็จหน่วยงานราชการหน่วยงานแบงก์อะไรก็ตามท่านไปเดินเรื่องอะไรเดินเรื่องของผลประโยชน์นะคะท่านก็จะได้ สุภะลาภะได้ก้อนใหญ่ๆคู่ธาตุ นะคะมีความหมายที่เด่นมากๆต่อท่านแน่นอน ต่อท่านจริงๆนะคะเห็นไหมคะว่า เขาอยู่ในมุมอะไรเขาเรียกว่า ตีโกนร่วมธาตุนะ ตีโกนธาตุไฟ นะคะ นี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ ขอให้ทุกท่านรอรับผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆรอโอกาสดีๆ ที่จะเกิดขึ้น อันนี้เรื่องหนึ่งนะอาจารย์ลืมพูดเรื่องของความรักด้วยใครโสดเนี่ยมีคนมาขายขนมจีบให้ท่านเยอะๆเลยช่วงที่ดาว พระพุธกับดาวพระศุกร์เจอกันกับพระราหูด้วยนะคะ เสน่ห์แรงเหมือนกันแหละค่ะช่วงนี้เพราะว่า ตีโกน ถึงลัคนาท่านนั่นเองนะคะโอเคขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะโชคดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ